ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันครูอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการแยกสารผสมเป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะ เราก็จะจบบทแล้วนะคะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนก็คือเรื่องไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ การแยกสารผสมเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2หัวข้อใหญ่ๆ ก็คือเรื่องสารผสมกับวิธีการแยกสารผสมนะ เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้ว นักเรียนจะต้องอธิบายเปรียบเทียบ วิธีการแยกสารโดยการหยิบออกการร่อนการใช้แม่เหล็กดึงดูด การรินออกการกรองการตกตะกอนได้นะคะ แล้วก็นำวิธีเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ทบทวนนะ สารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมต่างกันอย่างไร สารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมนะคะ จะต่างกันตรงที่ถ้าเรามองแล้วสารเนื้อเดียวจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวคุณสมบัติทุกส่วนของมันก็จะเป็นเหมือนกันหมดทุกๆส่วน ส่วนสารเนื้อผสมเมื่อเรามองไปแล้วจะไม่เห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อย่างน้ำโซดากับน้ำพริก ไอ้น้ำปลาพริกนะคะอย่างน้ำโซดาก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำเป็นส่วนประกอบ ส่วนน้ำปลาพริกก็จะมีพริก มีน้ำปลา มีกระเทียมเป็นองค์ประกอบนะคะทำให้เรามองเห็นว่ามันมีองค์ประกอบที่หลากหลายนั่นเอง ต่อมามาดูในหัวข้อการแยกสารนะคะ เราได้เรียนไปทั้งหมดแล้วนะ ถึงเมื่อวาน 6 วิธี ก็คือการหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดูด การรินออก การกรอง แล้วก็การตกตะกอน มาทบทวนดูนะคะ อันดับแรกก็คือการหยิบออก การหยิบออกนะคะ เป็นการแยกของแข็งที่ อยู่ปนกับของแข็งแต่มีขนาดต่างกันชัดเจน แต่วิธีนี้จะเหมาะสมกับการหยิบออกในของที่ปริมาณน้อย เช่น ข้าวสารกับข้าวเปลือก เราสามารถใช้มือของเราแยกระหว่างข้าวสารกับข้าวเปลือกออกจากกันได้ วิธีที่2การร่อนก็คือเป็นการแยกของแข็งเหมือนกัน อาจจะเป็นของแข็งชนิดเดียวกัน แต่มีขนาดต่างกันนะคะ โดยใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วยก็คือตะแกรงร่อน เพื่อร่อนของที่หยาบกับของที่ละเอียดออกจากกัน ของที่ขนาดใหญ่กว่ารูตะแกรงก็จะอยู่ข้างบนของตะแกรง ส่วนของที่มีขนาดเล็กกว่าก็จะตกลงสู่พื้นด้านล่าง ต่อมาการใช้แม่เหล็กดึงดูดก็จะแยกของที่สารชนิดหนึ่งสามารถ มีคุณสมบัติที่แม่เหล็กดึงดูดได้ออกจากของที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้ เช่น ทรายกับ คลิปหนีบกระดาษนั่นเอง ต่อมาวิธีการรินออกนะคะ การรินออกจะเหมือนกับการล้างของต่างๆ ก็คือเป็นการแยกสารที่ละลายน้ำออกจากสารที่ไม่ละลายน้ำ ยกตัวอย่างเช่น การซาวข้าวนะคะ ต่อมาการกรองนะคะ ก็เป็นการแยกของแข็งที่ละลายอยู่ในของเหลวฟุ้งกระจายอยู่ในของเหลวนะคะ โดยใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วย เช่น ผ้าขาวบางหรือกระดาษกรองนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราก็อาจจะมีการใช้การกรองในการกรองด้วยผ้าขาวบางของการคั้นน้ำกะทินะ และเมื่อวานครูก็ได้ยกตัวอย่างสเปรย์ไล่ยุงไปแล้วนะคะ ขั้นตอนการทำในการกรองสมุนไพรออกมาเพื่อเอาสเปรย์มาใช้นะ เราก็ใช้ผ้าขาวบางกรองกากของตะไคร้แล้วก็มะกรูดออกมานั่นเอง ต่อมาการตกตะกอนนะคะ เมื่อวานอธิบายหลักการไปแล้วก็คือ เป็นการแยกของแข็งที่ละลายอยู่ในของเหลวนะคะ ให้ของแข็งชนิดนั้น ตกลงสู่ก้นภาชนะ เหมือนการพักน้ำทิ้งไว้ที่จริงแล้วเนี่ยการตกตะกอนเนี่ยเราน้ำคลองมาตั้งทิ้งไว้เฉยๆอ่ะมันก็สามารถตกตะกอนได้ แต่ถ้าเราอยากให้มันตกตะกอนเร็วขึ้นเราอาจจะใช้สารบางอย่างเข้ามาช่วยนะคะ เช่นสารส้มนั่นเอง อย่างอันนี้น้ำคลอง อันนี้ถ้าน้ำคลองที่มีแบบดินเยอะๆนักเรียน พอเราแกว่งสารส้มไปแล้วทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะคะ เราจะพบว่าตะกอนเนี่ยมันจะนอนก้น ส่วนพวกเศษกิ่งไม้ใบไม้อาจจะลอยอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูการทดลองวันนี้กัน อันเมื่อวานครูก็ให้ดูคลิปและที่แบบเจมพาไปดูแล้วเราได้ชมว่าน้ำอบนี่คือการตกตะกอนที่เห็นได้ชัดนะในชีวิตประจำวัน มา เตรียมใบงานที่14ขึ้นมา พร้อมหรือยัง
เตรียมแล้วค่ะ
นาริน มีย่างเด็กๆเอาใบงานที่14ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการแยกสารผสมด้วยการตกตะกอนพร้อมกันนั่นเองนะ มาดู วัสดุอุปกรณ์วันนี้หนึ่งน้ำคลองเตรียมมาหรือยัง สองสารส้ม สามบีกเกอร์ขนาด250ลูกบาศก์เซนติเมตรแต่ของครูสเกลมันแค่200นะคะ ประมาณนี้นะ และแท่งแก้วคนสารนะ ซึ่งบีกเกอร์เขาให้ใช้2ใบ อีกใบหนึ่งครูขออนุญาตใช้เป็นถ้วยนะ
ผมเตรียมมาด้วย เตรียมแค่ใบงาน
เตรียมถ้วยแก้ว ถ้าเตรียมแก้วน้ำมาขอให้เตรียมแก้วน้ำมา2ใบ หนูไม่ได้ทำอะครู ไม่เป็นไรลูกดูไปกับคุณครูได้นะคะ ดูการทดลองไปกับคุณครูได้ ไม่เป็นไรของบางอย่างมันหาไม่ได้ในชีวิตประจำวันของเราไม่เป็นไรลูก
ครูครับผมไม่ ได้เตรียม
อะไรนะ ไม่ได้เตรียมไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรนะคะ มา
ลอง
อุปกรณ์ น้ำคลองบีเกอร์ แท่งแก้ว สารส้ม คุณครูขออนุญาตใช้บีเกอร์อีกอันหนึ่งเป็นถ้วยพลาสติกนะจ๊ะ เตรียมมาเลยนะ ใครไม่มีใช้แก้ว2ใบแทนได้นะคะ แท่งแก้วไม่มีใช้ตะเกียบได้ หรือเราจะใช้สารส้มอันนี้แกว่งแทนแท่งแก้วเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า มันจับพอดีมือมันสามารถเนี่ยเข้าไปในนี้ได้ เหมือนแกว่งนี่ ได้เลยนะจ๊ะ ไป วิธีการทำนะคะ ถ้าเกิดทำในห้องเรียนเราก็จะแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มๆนะ แล้วก็แจกบีกเกอร์ให้นักเรียน2ใบ แจกน้ำมีน้ำคลอง มีสารส้ม แล้วก็มาทำการทดลองกันนะคะ คำถามค่ะคำถามก่อนทำกิจกรรมคำถามสำคัญวันนี้ก็คือเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการอะไร การแยกสาร
การ
หรือว่าการทดลองเพราะฉะนั้นคำถามสำคัญในกิจกรรมวันนี้ก็คือ มีวิธีการอะไรในการแยกสารผสมออกจากกันได้อีกบ้างอ้าวใครยังไม่เขียนเขียนลงไปเลย
แป๊บนึงนะครับ
ได้ให้เวลา2 นาที
แป๊บนึงแป๊บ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 
ติ๊กตอกติ๊กตอก ใครยังไม่เขียนเขียนลงไปนะจ๊ะระหว่างรอเพื่อนครูขออธิบายข้อที่2เลยนะแล้วก็รอหน้าจอต่อเลยเผื่อบางคนคัดลอกคำตอบเสร็จแล้วนะคะนักเรียนคิดว่าการทำน้ำคลองที่มีลักษณะขุ่นให้มีลักษณะใสขึ้นได้อย่างไร เราก็จะมี2วิธีเหมือนที่พี่หมื่นเคยบอกแล้วก็คือตั้งน้ำทิ้งไว้หรือ แหวงด้วย สารส้มนั่นเองนะคะ ให้มันตกตะกอนอ้าวใครยังไม่เสร็จเขียนลงไประหว่างรอ จะทดลองกัน ทันนะทันนะใครที่ทำมาแล้วตอบไม่เหมือนครูไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูตรวจให้ เพราะว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันนะคะไม่เป็นไรนะลูกนะ ขอเพื่อนนิดนึงดูซิในแชทมีอะไร โอเค เรียบร้อยนะคะนลินเสร็จยังลูก มีใครยังไม่เสร็จไหม
ยังเลยครับ
<laughs> แคปไว้ก่อนก็ได้ <laughs> แคปหน้าจอไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้ให้ PowerPoint ด้วย โอเคไหมเอาไว้ไปทบทวนทีหลังสำหรับคนที่จดไม่ทันนะคะ
แคปแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะ ต่อมาดูหน้าต่อไป บันทึกผลค่ะ มาดูลักษณะของน้ำคลองก่อนนี่ น้ำคลองมีลักษณะเป็นอย่างไรคะเด็กๆ ก่อนการทดลองทั้งใบที่1และใบที่2เนี่ย เราจะต้องมีลักษณะน้ำคลองเหมือนกัน นักเรียนลองดูซิจากสิ่งที่คุณครูถือ น้ำคลองมีลักษณะเป็นอย่างไรจ๊ะ
ครูครับ คุณน้ำคลองที่บ้านครูทำไมถึงใสบ้านน้ำคลองที่บ้านผมทำไมถึงดำอ่ะ
อันนั้นอาจบ้านเธออาจจะมีตะกอนเยอะกว่าบ้านครูอันนี้ครูตักจากแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ เสี่ยงชีวิตลงไปตักน้ำมา
เฮ้ย
บ้านอยู่ใกล้ท่าน้ำค่ะเดินไปปั่นจักรยานไปนะแล้วก็ไปตักน้ำขึ้นมาน้ำขึ้นพอดีเลย ตรงท่าน้ำอะค่ะ ครูอยู่ตรงพระประแดงใช่ไหมก็ตักที่ท่าน้ำพระประแดง
วันนี้เท่าไหร่ผมลืม
ถ้านักเรียนสัง
ดำปีเลยอ่ะครู
ไหนไหนเปิดดูซิเป็นยังไง ดำขนาดไหนของเธอ กฤษกรไหน สุขสันต์ของเธอน้ำดำขนาดไหน
รอแป๊บนึงครับครู
ลองดูนะคะลักษณะน้ำคลองจะต่างจากน้ำประปานะคะคือน้ำคลองเนี่ยสีมันจะค่อนข้างเหลืองกว่า แล้วก็เหมือนมีตะกอนดินอยู่ข้างในถูกไหมโอ้ยอันนั้น <laughs> อาจจะ ดำจริงๆลูกหนูอย่าเอามาใช้นะ
ไม่รู้จะลงไปตักยังไงอะแบบนั้น
ไม่ต้องตากไม่ต้องตากแบบนี้เก็บไว้ <laughs> อันนั้นมันหมักไว้นานนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นน้ำแบบน้ำแม่น้ำยังไม่ได้เน่าเสียขนาดนั้นนะลูกนะ มาดูนะคะนี่นะลักษณะน้ำคลองนะงั้นครูจะใส่ไปนะว่าลักษณะของมันจะเป็นของเหลวสีน้ำตาลขุ่นเล็กน้อย บันทึกผลในตารางเลยค่ะ เราจะทำบีกเกอร์2ใบนะใบหนึ่งใส่น้ำคลอง ใบที่2ก็ใส่น้ำคลองซึ่งเป็นน้ำคลองจากแหล่งเดียวกันเนี่ยถ้าเราเทลงไปมันก็จะมีลักษณะใสเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราจะเอาบีกเกอร์2อันเนี้ย ใบหนึ่งจะเติมสารส้มลงไปอีกใบหนึ่งไม่เติมสารส้มลงไปแล้วมาดูว่าเป็นอย่างไร นะ เดี๋ยวคุณครูเทน้ำคลองลงไปให้ดู ว่าสีมันจะเป็นยังไงมองเห็นไหม เห็นนะสีมันจะออกเหลืองๆนิดนึง จะไม่ใสเหมือนน้ำประปา นี่นะคะ เรียบร้อยพร้อมนะพร้อมนะบันทึกผลในตารางก่อนการทดลองก่อนนะจ๊ะ จากนั้นค่ะ เราจะมาชมคลิปการทดลองวันนี้กันนะคะ นะจ๊ะ ขอเรียบเอ้ย record ต่อนะ
วิธีการทดลองขั้นตอนที่
ดินบ้านผมจบ
1 เทน้ำคลองลงในบีกเกอร์ขนาด
เซ็งกินกะปิกับพริกดีกว่า
200 มิลลิลิตร วันนี้คุณครูขออนุญาตใช้ที่ 150 มิลลิลิตรนะคะ
เนื่องจากน้ำคลองครูเอามาไม่ถึงนะ
วันนี้คุณครูมีบีกเกอร์แค่อันเดียว บีกเกอร์อีกหนึ่งใบคุณครูขออนุญาตใช้เป็นถ้วยพลาสติกใสแทนนะคะ ครูขอแทนถ้วยพลาสติกใสเป็นบีกเกอร์ใบที่ 2 ค่ะ ส่วนบีกเกอร์ที่คุณครูมี ขออนุญาตใช้เป็นบีกเกอร์ใบที่ 1 แทนค่ะ
สังเกตดูนะคะว่าน้ำคลองเป็นอย่างไร
นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าน้ำคลองทั้งในบีกเกอร์ทั้งสองใบ มีลักษณะเป็นอย่างไร
เห็นไหมมีตะกอนมีอะไรลอยอยู่ด้วย
ขั้นตอนที่ 2 บีกเกอร์ใบที่ 1 เราจะเติมสารส้มลงไปนะคะ ส่วนบีกเกอร์ใบที่ 2 เราจะตั้งทิ้งไว้ วิธีการเติมสารส้มนะคะ คุณครูจะทำการ
สารส้มคืออะไรอะครู
แกะ ส้มลงไปในน้ำ
สารส้มก็คือเป็นสารชนิดหนึ่งนะคะที่ช่วยให้น้ำใสได้ นี่ครูก็จะแกว่งลงไปนะคะ พอโดนน้ำปุ๊บใสเหมือนน้ำแข็งเลยอะ
เขาทำมาจากอะไรอ่ะครูสารส้ม
ตั้งทิ้งไว้นะคะ เป็นเวลา 10 นาที และเราจะมาสังเกตการทดลองกันค่ะ หลังจากที่เราแกว่งสารส้มลงไปในน้ำแล้วนะคะ
ดูดิน้ำยังหมุนอยู่เลย
เราจะสังเกตเห็นว่าตะกอนเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันนี้คือบีกเกอร์ใบที่ 1 ที่เติมสารส้มลงไปเมื่อสักครู่นะคะ ต่อมามาดูบีกเกอร์ใบที่ 2 ค่ะ
ลองสังเกต
นักเรียนสังเกตดูสิคะว่า
ดูสิ
สองใบนี้มีความแตกต่าง
นักเรียนลองสังเกตดูใบที่หนึ่งมันจะดูน้ำขุ่นกว่าใบที่สองไหม
ลักษณะน้ำของ บีกเกอร์ใบที่ 2 ที่เราไม่ได้เติมสารส้มลงไปนะคะ อันนี้คือลักษณะน้ำของบีกเกอร์ใบที่ 1 ที่เราเติมสารส้มลงไป
ทำไมมาคุณกว่า
มองเห็นไหม พอมองเห็นไหม
เมื่อเวลาผ่านไป 5 นาที เรามาสังเกต
อันนี้ผ่านไป5 นาทีนะคะ ตอนแรกครูใช้พื้นโต๊ะสีเขียวอย่างเดียวอ่ะมันมองไม่ค่อยเห็นตะกอนชัดครูก็เลยเอากระดาษ A4 มาลองนะ เด็กๆลองดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าน้ำของบีกเกอร์สองใบนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร
ของทั้งสองบีกเกอร์กันนะคะ มาดูบีกเกอร์แรกคือบีกเกอร์ที่เติมสารส้มลงไป นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า น้ำในบีกเกอร์มีลักษณะเป็น
เห็นฝ้าขาวๆในน้ำไหม แทบจะมองยากนิดนึง
มาดูบีกเกอร์ใบที่ 2 กันนะคะ ซึ่งคุณครูแทนด้วยถ้วยพลาสติก
น้ำใสกว่า แต่ยังคงมีความสีเหลืองและตะกอนเริ่มนอนก้นแล้วเห็นไหม
สังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป 10 นาที เรามาสังเกตผลกันค่ะ ลักษณะของบีกเกอร์ใบที่ 1ที่เติมสารส้มลงไป
ขออภัยเสียงหมาข้างบ้านนะคะ
นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่า เกิดอะไรขึ้นกับน้ำ
อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปตรงก้นของบีเกอร์ให้ดูนะ
ต่อมานะคะเราจะมาสังเกต บีกเกอร์ใบที่2ที่ไม่เติมสารส้มลงไป นักเรียนลองสังเกตและบันทึกผลการทดลองดูค่ะ
น้ำยังคงสีเหลืองเหมือนเดิมใสเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้คือลักษณะก้น
มาดูที่ก้น นักเรียนเห็นก้นภาชนะแรกไหมคะ คือเรามองจากข้างบนเนี่ยเราแทบจะมองไม่เห็นว่ามันมีตะกอนคุณครูก็เลยลองถ่ายที่ก้นภาชนะดูนะคะอันนี้คือบีกเกอร์ใบที่1ที่เราเติมสารส้มลงไปนะคะครูถ่ายที่ก้นภาชนะตรงนี้นะ และนักเรียนสังเกตดูสิคะว่าตะกอนของดินเนี่ยเริ่มจับตัวแล้วก็ตกลงมาที่ก้นภาชนะเยอะมากแต่ด้วยความที่สีมันอ่อนอ่ะ ดินครูมันน้อยน้ำคลองครูมันค่อนข้างใสมันก็เลยมองเห็นไม่ชัดนะคะ
ของบีกเกอร์ใบที่1นะคะนักเรียนที่เราแบ่งสารส้ม
นะตะกอนเต็มเลยเด็กๆแต่เป็นตะกอนสีแบบดินดินสีน้ำตาล
นักเรียนสังเกตเห็นนะคะ ต่อมาอันนี้คือก้นของบีกเกอร์ใบที่
นี่ก้นถ้วยใบที่ 2 เห็นไหมใบที่2ที่เราไม่ได้เติมสารส้มลงไปเนี่ยที่ก้นภาชนะเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นตะกอนของมันเลย แสดงว่าตะกอนของน้ำคลองเนี่ยยังลอยฟุ้งอยู่ในแก้ว ภาชนะใบที่2อยู่เห็นอ่ะ
2 ที่เราไม่ได้เติมสารส้มนะคะ
สังเกตเห็นชัดเลย อาจจะมีตะกอนเล็กน้อยแต่จะไม่เยอะเท่าใบที่1เห็นไหมมีตะกอนนอนก้นเหมือนกันแต่จะไม่เยอะเท่าใบที่1โอเคไหมพอจะเห็นชัดไหม ที่นักเรียนชมคลิปไปแล้วนะคะ คุณครูมีภาพให้ดูค่ะอันนี้เป็นภาพการทดลองในห้องแลบนะคะจริงๆเนื่องจากวันนั้นอ่ะอันนี้เป็นรุ่นพี่ปีก่อนๆนะที่ครูถ่ายไว้ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์เราใช้น้ำคลองที่ไม่ใสเท่าของครูนะคะเป็นน้ำคลองแบบเหลืองๆเลย ใบที่หนึ่งเนี่ยเราก็แกว่งสารส้มลงไปแล้วก็ทิ้งไว้10 นาทีเนี่ยเราจะพบว่าน้ำข้างบนเป็นยังไง ใสขึ้น แล้วตะกอนเนี่ยก็เริ่มนอนก้น สุขสันต์ลูกหนูช่วยลบให้คุณครูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครูครับครูครับ
ส่วนบีกเกอร์ใบที่สองนะคะเราไม่ได้ทำการแกว่งสารส้มเลยน้ำคลองก็ยังคงเป็นน้ำคลองเหมือนเดิมสีก็ยังคงเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมอาจจะมีตะกอนบ้างแต่ว่าไม่ชัดเท่ากับใบที่หนึ่ง
แล้วไอ้ที่เป็น
เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงของการตกตะกอนไหมคะ เห็นเนาะนี่ค่ะพี่ๆที่เขาเรียนในห้องวิทยาศาสตร์นะคะก็จะได้แบบได้ทำการทดลองอ่ะครูอยากให้กลับไปถึงวันนั้นเร็วๆเหมือนกันแต่ช่วงนี้สุขภาพสำคัญกว่านะเด็กๆนะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่อันนี้เห็นได้ชัดดูพี่ก็ทำหน้าแบบตกตะลึงมากโอ้โห ดูเขาทำหน้า พี่รุ่นนี้น่าจะอยู่ประมาณม.3 ม.4 แล้วล่ะ มาบันทึกผลการทดลองกันดีกว่า โอเคไหมมาบันทึกผลการทดลองกัน นักเรียนกลับไปดูนะคะบีกเกอร์ใบที่1เมื่อตั้งไว้10นาทีหลังจากแกว่งสารส้มแล้วเกิดอะไรขึ้น ไหนตอบมาคนหนึ่งสิใครก็ได้
เกิดการตกตะกอนครับ
เกิดการตกตะกอนยังไงครับ
ก็ น้ำตกจากตะกอนครับ
ก็คือเกิดอะไรน้ำข้างบนเป็นยังไงของเหลวเป็นยังไง
ใช่
ของเหลวใสขึ้นแล้วก็ข้างล่างก็มีตะกอนนะคะ อ้าวตอบลงไปค่ะของเหลวใส มีตะกอนที่ก้นภาชนะค่ะถูกต้อง เก่งมาก ต่อมาในบีกเกอร์ใบที่2ที่เราไม่เติมสารส้มเป็นอย่างไร มีตะกอนนอนก้นเท่าภาชนะใบที่1ไหม มีแต่มีเป็นไงมากหรือน้อยกว่ากัน ในบีกเกอร์ใบที่2ที่เราไม่ได้แกว่งสารส้มลงไปอะค่ะ ที่เราไม่แกว่งสารส้มลงไปเป็นยังไง
คุณ คุณ
ขุ่นน้ำยังขุ่นก็คือเป็นของเหลวสีน้ำตาลขุ่นมีตะกอนที่ก้นภาชนะเล็กน้อยไม่เยอะเท่าภาชนะใบที่1เพราะฉะนั้นการตั้งทิ้งไว้เฉยๆก็ทำให้ตะกอนนอนก้นได้นะคะนักเรียนแต่ว่าจะไม่รวดเร็วเท่ากับการแกว่งด้วย สารส้มนั่นเองเพราะฉะนั้นสารส้มเป็นตัวเร่งให้เกิดการตกตะกอนได้ไวขึ้นนะจดเสร็จยัง
แป๊บนึงนะครูแป๊บนึงครู
ได้ชาวกรทันเปล่าวันนี้นลินทันไหมลูกวันนี้
ทันครูทันทัน
นลินทันไหม
ทันครู
ทันนะอาริยาวันนี้หนูทันไหมลูก
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ของใครอะลมเข้าไหม
โอ้
บ้านเค้าคงฝนตกหนักน่าดู
เรียนบนเฮลิคอปเตอร์วะเนี่ย
ฮะ
ท่าทางน่าจะเรียนบนเฮลิคอปเตอร์อะครูพัดกันมา
เรียนอยู่บนเฮลิคอปเตอร์
ทันอยู่นะคะโอเคค่ะอาริยาไม่บางคนอยู่หน้าพัดลมไง เรียนไปอยู่หน้าพัดลมลมก็เป่าฟู่ฟู่ฟู่แบบบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจไงก็เลยจะบอกเขานิดนึง
หนาวเลย
ร้อนครูอากาศเมืองไทยมันร้อน
ใช่เข้าใจค่ะ
มันหนาวจะตายตอนเช้า
ใช่
ไปต่อนะไปต่อนะ มาตอบคำถามหลังการทดลองกันค่ะ ข้อที่1ค่ะถามว่า น้ำในบีกเกอร์ทั้งสองใบก่อนการทดลองเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรเรียนว่าเหมือนหรือต่างกันคะก่อนการทดลอง
เหมือนนะครับเหมือน
เหมือนกันถูกต้องค่ะเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นของเหลวสีน้ำตาลขุ่นเล็กน้อยเขียนลงไป เป็นของเหลวสีน้ำตาลขุ่นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นสีของน้ำคลองนั่นเองเนาะนี่เป็นของเหลว สีน้ำตาลขุ่นเล็กน้อย
ครูแป๊บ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 
ไม่ใส กรกฎทันไหมลูก
ไม่ทันครับ
โอเคใครที่ทำไปก่อนหน้านั้นแล้วมาเช็คคำตอบกับคุณครูนะถ้าตอบไม่เหมือนกันถ้าข้อนี้เธอตอบว่าต่างกันขอให้แก้ไขนะคะแต่ถ้าตอบว่าเหมือนกันด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวครูจะไปอ่านอีกครั้งหนึ่งนะไม่เป็นไร
โอ้ยโดน
อ้าวมาดูข้อที่2กันค่ะข้อที่2ถามว่าน้ำในบีกเกอร์ทั้งสองใบ เมื่อตั้งทิ้งไว้10นาที เหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรอ้าวเหมือนหรือต่างกันคราวนี้ตั้งทิ้งไว้
แตกต่างกัน
ต่างกันแล้วครับ
ต่างกัน
กัน
ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ใบที่1เกิดอะไรขึ้นมีตะกอนใช่ไหมส่วนใบที่2ก็คือน้ำยังคงเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นตอบลงไปเลยจ้า
แก้ว
แคปไว้ก็ได้ถ้าไม่ทันนะก็คือครูเอาผลในตาราง มาตอบลงในคำถามหลังกิจกรรมนั่นเองนะคะ ต่างกันตรงที่ บีกเกอร์ใบที่1เป็นของเหลวใส มีตะกอนที่ก้นภาชนะอย่างเห็นได้ชัดเจน ส่วนบีกเกอร์ใบที่2นะคะเป็นของเหลวสีน้ำตาลขุ่นเล็กน้อยมีตะกอนที่ก้นภาชนะเล็กน้อยเท่านั้นไม่เยอะ แต่ถามว่าตะกอนนอนก้นได้ไหมตั้งทิ้งไว้เฉยได้ค่ะแต่อาจจะน้อย มาดูข้อสุดท้าย
ครับ
จ๋า
ครับ ถ้าสมมติว่าเราตั้งแก้วที่ไม่ได้ใส่สารส้มไว้อะครับแล้วพอมันตกตะกอนนิดนึงหรือว่าตกตะกอนอะครับแล้วเราเอาสารส้มไปแกว่งอีกทีมันจะตกตะกอนหรือว่าตะกอนจะกลับไปผสมกับน้ำครับ มันแบบ
เธอคิดว่าตะกอนที่มันตกลงมาแล้วเนี่ยจากการทำปฏิกิริยากับสารส้มเนี่ยมันจะกลับไปเป็นดินฟุ้งอยู่ในน้ำเหมือนเดิมไหม
ไม่
คือสารส้มนะคะคุณสมบัติของมันก็คือจะไปช่วยจับตะกอนดินเนี่ยให้มันรวมตัวกันเป็นก้อนสมมติก้อนแรกอะมันก้อนแค่นี้ก้อนที่สองมันก้อนแค่นี้สารส้มเหมือนเป็นตัวเชื่อมค่ะนักเรียนทำให้สองก้อนเนี่ยมันรวมกันพอมันรวมกันปุ๊บมันก็มีขนาดใหญ่ขึ้น มันมีขนาดใหญ่ขึ้นมันจะก็เลยค่อยๆตกลงสู่ก้นภาชนะได้ง่ายขึ้นนั่นเองจริงๆแล้วตะกอนเนี่ยมันฟุ้งอยู่ในน้ำ พอเข้าใจใช่ไหมมันฟุ้งอยู่ในน้ำพอสารส้มเนี่ยมาจับให้ตะกอนเล็กๆเนี่ยมันรวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่ๆมันก็เลยหนักขึ้นแล้วก็ตกนอนก้นถ้าเธอเอาไปแกว่งเพิ่มนะคะถ้าตะกอนในดินน่ะมันยังเหลืออยู่มันก็จะจับตัวกันลงมาเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่ามันหมดแล้วอ่ะมันอาจจะมีตะกอนเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยหรือแทบจะไม่เกิดเพิ่มเลย นะ สรุปผลค่ะ มา จากการทดลองพบว่าการเติมสารส้มนะคะจะช่วยให้สารตกตะกอนได้เร็วขึ้น ที่มันตกตะกอนได้เร็วขึ้นเนี่ยมันเกิดเพราะว่าอนุภาพของสารส้มเนี่ย ไปเกาะกับอนุภาพของสารแขวนลอย ที่อยู่ในน้ำคลองนะคะทำให้สารนั้นนะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตกตะกอนที่ก้นภาชนะนั่นเอง รู้เปล่าว่าการตกตะกอนเนี่ยเขาเอาไปใช้ในกระบวนการทำน้ำประปาด้วยเดี๋ยวนี้จะทบทวนการทำน้ำประปาให้นะคะ อ้าวใครไม่เสร็จอนุญาตให้แคปหน้าจอไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ทันคุณครูเหลือเวลาอีกประมาณ7 นาที มันจะตัด
โอ้7 นาทีทันอยู่แล้วครู
แคปหน้าจอไว้ก่อนนะ
นะครับ
เรียบร้อยค่ะสรุปผล
แล้วครูจะส่งลิงก์มาใหม่ไหมอ่ะ
ถ้าวันนี้สอนจบก็อาจจะไม่ส่งลิงก์และให้พักผ่อน แต่ถ้าสอนไม่จบอาจจะส่งลิงก์มาเพิ่มอีกนิดนึง มาดูขั้นตอนการทำน้ำประปาเธอรู้ใช่ไหมว่าน้ำประปาเนี่ยผลิตมาจากน้ำคลองค่ะนักเรียนอย่างภาคกลางของเราเนี่ยเขาจะใช้น้ำคลองที่มาจากคลองประปา เข้าสู่
กูเอาไว้กินทุกวัน
โรงผลิต ประปา อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
ช่างประปาว่าครู
คลองประปาอยู่แถวๆไหนอะแถวๆทางพระราม
เป็นเทน
6อะนักเรียนไปทางนู้นอะ ไม่แน่ใจนะคะ ลองไป search Google อีกทีนึงว่าคลองประปาอยู่ตรงไหนนะแต่อยู่กรุงเทพมหานครนี่แหละ ไปทาง เมืองทองอะค่ะไปแถวๆนู้นอะ นะคะซึ่
กินน้ำคลอง
งกระบวนการทำน้ำประปาเนี่ยเขาจะใช้กระบวนการที่เราเรียนการแยกสารก็คือการตกตะกอนการกรองแล้วก็ใช้สารเคมีบางอย่างเข้าช่วยเพื่อฆ่าเชื้อนั่นเองนะคะ มาดูขั้นตอนการผลิตน้ำประปานี่แหล่งน้ำดิบในธรรมชาติเข้าสู่โรงสูบน้ำแรงดันต่ำ จากนั้นค่ะ น้ำก็จะถูกเข้าไปในถังวนซึ่งในถังวนเนี่ยเขาจะเติมสารส้มแล้วก็ปูนขาวลงไปเพื่อให้อะไรคะปรับปรุงคุณภาพน้ำค่ะให้น้ำเกิดการตกตะกอนแล้วก็ปรับค่าความเป็นกรดด่างในน้ำดิบด้วย จากนั้นค่ะพอน้ำเนี่ยเข้าจากถังวนไปแล้วเขาก็จะสูบน้ำเนี่ยไปยังถังตกตะกอน เพื่อแยกตะกอนออกมาให้น้ำประปามันใสนะคะ จากนั้นค่ะจากถังตกตะกอนเนี่ยเขาจะทำการกำจัดตะกอนสิ่งสกปรกออกอยู่ด้านล่าง พูดง่ายๆก็คือ เขาจะแยกตะกอนออกจากน้ำพอเขาแยกตะกอนออกจากน้ำเราจะได้น้ำประปาที่ใสที่เราเอามาใช้นะแต่ยังใช้ไม่ได้นักเรียนเขาจะต้องเติมสารเคมีบางอย่างก็คือ
คลอรีน
สารคลอรีนนะคะ อย่าเพิ่งมาขอเงินกันตอนนี้นะเด็กๆเติมคลอรีนเข้าไปคลอรีนเนี่ยจะช่วยในการฆ่าเชื้อแต่คลอรีนต้องใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะถ้าใส่ในปริมาณที่มากเกินไปมันก็จะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้นะคะจากนั้นค่ะ เขาก็จะส่งน้ำเนี้ยไปตรวจสอบคุณภาพก่อนว่าเหมาะสมที่จะดื่มที่จะใช้อุปโภคบริโภคได้หรือไม่นะคะ เสร็จแล้วค่ะพอได้ผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะก็จะส่งไปยังสูบไปยัง หอถังสูงเพื่อช่วยในการส่งน้ำค่ะไปยังชุมชนต่างๆนะคะเพื่อที่จะส่งไปยังชุมชนให้เราสามารถได้ใช้นักเรียนสังเกตนะเวลาเปิดน้ำประปาออกมาเราจะพบว่ากลิ่นน้ำประปามันจะเป็นกลิ่นคลอรีนอ่ะมันจะมีกลิ่นเหมือนที่เราไปว่ายน้ำอ่ะ อ่อนๆแต่ถ้านักเรียนพักน้ำทิ้งไว้อ่ะสักหนึ่งคืนค่ะกลิ่นเนี้ยก็จะจางหายไปนะคะ นี่คือขั้นตอนกระบวนการที่เขาใช้การแยกสารมาผลิตน้ำประปาในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ อ้าวจบแล้ว สำหรับพรุ่งนี้นะจ๊ะเด็กๆสำหรับพรุ่งนี้คุณครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนสำหรับใครที่ทำแบบทดสอบหลังเรียนไปแล้วไอ้ก่อนเรียนไปแล้วลงกระดาษนักเรียนก็ลองทำแบบทดสอบหลังเรียนลงในกระดาษเพิ่มเติมและถ้าอยากรู้คะแนนเลยว่าเฮ้ยเราได้กี่คะแนนนะเราสอบได้กี่คะแนนก็ให้นักเรียนนะคะทำในลิงก์ที่คุณครูจะส่งให้นะนักเรียนจะรู้ผลเลยว่านักเรียนทำไปแล้วได้กี่คะแนนเลยนะคะ